อ่าก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะคลิปมาช้านิดนึงนะขออภัยเพราะผมไต่ไอ้หน้าไม่เสร็จนะก็มาไต่วันนี้ต่อก็ ตอนนี้ก็ผมขึ้นมาที่สี่พันสามแล้วนะ คือผมไปเห็นทีม แต่ที่ก่อนนะฮะก็คือเป็นทีมของคนนี้นะ แล้วมันน่าสนใจดีนะแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วนะ อ่าคนนี้ อ่าเมื่อวานอ่ะเขาเล่นทีมไฟฮะทุกคนคนนี้นะ เขาเล่นทีมไฟเออ แจ็คเดลโลนนะแล้วก็ ไม่ใส่รูดี้แต่ว่าใส่เป็นโค้ชแทน ซึ่งเมื่อวานอ่ะ มันจะมีเดลโลน กีเดียน โค หมาแจ็คนะเป็นที่ที่แปลกมากที่ไม่ใส่รูดี้แต่พอตัดรอบของห้าสิบรู้สึกเขาจะเปลี่ยนโค้ชเป็นรูดี้เหมือนเดิมนะ ซึ่งผมก็จะเอามาลองดูในคลิปนี้ว่ามันเป็นยังไงเขาถึงเปลี่ยนนะ อ่าสำหรับใครหาในทางทีมไฟนะฮะมา ส่องคนนี้คนนี้ได้นะเขาเปิดของให้ดูตลอด
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก ในโลกหลังความตายซะเถอะ
โอเคฮะก็ จริงๆนะเอ่อเจมดักไนท์เนี่ยผมมีไม่พอนะ ผมควรมีมากกว่านี้เพื่อที่เราจะเอ่อมิดนะ แต่ตอนนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดของที่แจ็คกันก่อนเนาะ โอเคแจ็คฮะตัวออก skill ของทีมผมฮะ เป็นตัวออก skill อันดับหนึ่งนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทีม <coughs> ก็สองคลิฮะสองเลือดผมไม่มีบล็อกที่มีบล็อกผมใส่บล็อกแล้ว เจมเลือดเหลือหนึ่งเม็ดหนึ่งฮะแล้วก็เป็นออก skill แล้วก็ คีย์จุดอ่อนนะ เป็นสามพระอาทิตย์สาม สามพระจันทร์นะเพราะว่าให้ผมไม่ให้มันเป็นตัวออก skill แล้วก็ ให้มันแม่นด้วยเพราะว่าทีมเวทมีหลบนะฮะอย่าลืม อ่ามาต่อกันที่โคฮะ โค้ชจริงๆพวกนี้ต้องมีให้หมดนะแต่ผมยังมีไม่ครบก็เอาประมาณนี้ก่อนนะ ผมก็จะใส่หก หก หกดวงตานะเพราะว่าให้เอาสะท้อนนะตรงนี้ อ่าแต่ตอนนี้ไม่ครบก็ได้แค่สามก็เอาประมาณนี้ไปก่อน รีบเบรกก็ตามนี้ฮะเอาผมยังเอาไม่หมดเนาะ เอามาตอนที่เดโรนก่อนเดี๋ยวค่อยไปอัพนะก็เดโรนจะเป็นหกพายุฮะตัวออก skill ไม่ใช่ตัวออก skill ตัวเปิดตัวโต้ของทีมนะ โอเคประมาณนี้ฮะเดโรน กีเดียนฮะ ตัวออก skill ลองที่สุด ลองจะโคอีกนะ ผมใส่โต้เพราะว่าเผื่อ late game อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆควรอัดบล็อกให้เต็มนะ เฟนรีฮะ น่าจะเต็มที่สุดในทั้งทีมนะ จริงๆผมหาพายุอยู่แต่ผมยังหาไม่ได้เลยนะอีกอันนึง ประมาณเมนนี้ควรควรเป็นพายุด้วยซ้ำ ตอนแรกผมเล่นสามเขียวสามแดง แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอะเพราะว่าใส่พายุน่าจะแรงกว่า เพราะว่า late game อะ เรา เอส พี เอ หนึ่งร้อยนะสลับหมา ก็ให้มันแรงไปอีกนะ โอเคก่อนเดี๋ยวเริ่มกันเดี๋ยวผมขออัพเอ่อของโค้ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเอากี่ดาบดี เอาสักสิบแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็ มาเริ่มกันเลยฮะ
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
โอเคทีมไฟฮะแต่เขา speed น้อยกว่าผมนะ อ่าไม่ใส่ gem speed หรือเปล่านะ เป็นทีมไพ่ฮะ
ชีวิตของเจ้าจบ
ไปเปิดไปก่อนเนาะ
ลงตรงนี้
โอเคเราล้างสถานะจังหวะนี้ แต่มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะทีมเราไม่มีโล่นะแต่เอาเป็นการเล่น turn ไปก่อนแล้วกันเออโค้ชที่สามารถใส่หกพระอาทิตย์ได้นะเพราะว่าเอาเล่น turn จาก skill ล่างไปสอง turn นะ เราก็จะอัดได้เหมือนรูดี้เหมือนกันนะ ผมเอารูดี้ออกเพราะว่ารูดี้อ่ะ มันไม่เร่ง turn ไว้ทุกคน turn แรกอ่ะแล้วทีนี้แจ็คมันเร่งก่อนแล้วรูดี้มันเร่งตามอ่ะคือมันมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
พร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย
อ่าเพราะมันเสีย turn ไป turn หนึ่งนะเพราะมันเร่งช้าไง
ไปนะ
แล้วมันไปเร่งที่หลังเนี้ยมันเสียจังหวะด้วยบางทีโอเคโต้ไหมฮะ
ลงตรงนี้
anti ร่วงไหมไม่มี gem เลือดหรือหนึ่งนะเมื่อกี้ แจ็คปา skill ล่างไหมฮะ แรงกระทั่งไฟกระทั่งน้ำเพิ่มอีกสองร้อยอีกสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเคหมดทีมฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าใช่สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเกมนี้ก็คงจบแล้วนะ
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงรับรองชั่วนิรันดร์
ทำลาย
เดี๋ยวรถแปลงร่างฮะ
แห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นราชา
อันนี้จะเป็นทีม ฟูลดาเมจ ไฟเลยนะตอนนี้ เห็นบางคนเขาเอาหมาออกเพื่อใส่โค้ดเลยนะแต่ว่าผม ผมว่าหมามันยังมีปัญหากับบาเอลอยู่ก็ใส่ไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคจบกันสำหรับเกมแรกเนาะ
แค่นี้น่ะจิ๊บจิ๊บ
นี่คือ ประกาศ
คืนมาดูถูกแล้วก็เป็นแบบนี้นะ
นี่คือ ประกาศสิทธิ์ของข้า
โอเคฮะ อ่านึกว่าลืมอัดขออภัยฮะ
ลงตรงนี้ชีวิต
โอเคฮะ
จบ
มาต่อกันที่เกมสองนะผมนึกว่าผมกดลืมอดอัด
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
โอเครูดี้คนเร่ง turn เรามาก่อนเนาะไม่เป็นไรฮะ โอ้อันนี้ว้าวมาก อ่าเดลสับไปฮะใบไปได้ไหม โอเคติดใบไปสอง
ข้าต้องเปลืองมือกับเรื่องพันนี้ด้วยนะ ชีวิตของเจ้า
ตีไปทีฮะ
ตรงนี้ทำลายเขตแดน
โอเคเดี๋ยวรถเป็นเร่ง turn ไหมฮะ
อีก
เออเอาเวฟมีเร่ง turn ด้วยนะ
จะกลายเป็น
อืม
ข้าจะทำอาหารอันโอ
โอเคบาเอลปัดบนมาฮะไม่เอามาพาดแน่นอนถ้ามีโคเนาะ ปัดไปฮะ
ของเจ้า
โคเอาบนไม่แย่ฮะอันนี้แรงมาก
ก็จับให้ได้แซ่
โอเครูดี้ล่วงไปฮะ
ขอโทษ
ผมว่าโคต้องใส่ต้านสะท้อนด้วยเนาะเพราะมันออกก็ไม่เบานะ ยอนฮีเร่ง turn มาฮะจาก skill บนเนาะ
ฉันจะมอบ
ปาดมาฮะ
ให้เอง
เดี๋ยวไม่โต้ไม่เป็นไรฮะคีเดียนนะเร่ง turn มาฮะ
นี่คือคำสั่งมอบจุดจบให้พวกมันซะ
จูดาฮะอเวกมาฮะ fix damage สามหมื่นนะ เรียบร้อยฮะปิดเกมไป
ข้าแค่จะพัก เดี๋ยวก็กลับมา
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก ในโลกหลังความตายซะเถอะ
นี่คือ ประกาศ
คือมาดูถูก
มาที่เกมที่สามฮะ
นี้นะ
ประกาศสิทธิ์ของข้า
เออเจอเป็นทีมเวทนะเรานี้
จบ
เปิดไปฮะ
ตรงนี้ชีวิตของ
รูดี้ฮะแหวนเด้งเลือดเด้งมา มาฮะเอ่อทลายเขาเรียกว่าอะไรทลายป้องกันเนาะ skill นี้
ที่นี่แปลกจัง
โอเคทีนี้เขาจะไปติดบล็อกนะเพราะว่าเป็นทลายป้องกันเนาะ
ยุ่งเหยิงไปหมดแล้วนะ
บล็อกไม่ได้สาม turn นะ
จบลงตรงนี้
คือเราปาดขี้แน่นอนอะ
วันนี้คิวคุณเหรอ
โอเคแจ็คปาดบนไหมฮะ
เริ่มทดลองได้
โอเคเร่ง turn ไป
อ้ายมึนจัง
ฉันจะปกป้อง
รูดี้ฮะเร่ง turn มาอีก turn นึงฮะ ถ้าเราใส่แหวนก็ไปสอง turn นะ จัดไปฮะโค skill บน นี่ turn ที่สามอยู่นะยังทลายป้องกันมีผลอยู่นะ
ที่ได้แซ่
เรียบร้อยฮะ เอายอนฮีเอาเวกมาฮะ
ตกใจหมดเลย
ชีวิตของเจ้าลง
โอ้ยไม่โดนฮะ
มัจจุราช
เดี๋ยวฮะปาดบนไป
จงมาจุติ
โดนไหม
ข้าแค่จะ
โอ้ยแตกฮะเหลือสอง
เดี๋ยวก็กลับ
มึนจัง
แอนตี้เสียเกิดไปเลยด้วยนะเมื่อกี้
หืมไม่กลัวเลยนี่นาถึงกล้ามายุ่งกับฉันเนี่ย
ล้างไปฮะแต่ fix ได้ไปสองหมื่นห้านะ skill นี้ แต่รอกีเดียผมสี่สี่ก่อน
เตรียมตัวเรียบร้อย
เหลือแจ็คกับหมาครับผมว่าหมาเบรกได้นะเกมนี้
มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
เริ่มกันเลยไหมครับ
โอเคฮะแจ็คเอา skill ถูก skill ฮะ skill นี้ถ้าโดน anti ก็ล้มเลย
รายต่อไปล่ะ
ฝันแหละ
ไม่โดนฮะ
ดูให้ดีล่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ
พลังมฤตยูเอ๋ยจงเปิดรอยแยก แล้วถูกกลืนเข้าไปเลย
โอเคครับ
การผ่าตัด
หมอกเอาไว้ไปฮะ
เพิ่งจะเริ่มเอง
เด้งเลือดมาเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ว่าใครไม่ว่าอะไร
อ่า
ได้
มาอย่างอื่นเลยฮะ เนี่ยจะมี เอส บี เอ่อมีหกสามพายุจะเพิ่ม เอส บี damage เอส บี เอ อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ทำให้แรงกว่านี้นะ
ข้าพร้อมแล้วไม่ใช่เล่นๆเลย
โอเค anti ออกบนมาเร่ง turn มาเนาะ
พุ่งสู่มิติ
เรียบร้อยฮะ ถ้าโดนนะ โดนฮะ
อย่ามาแหยมกับ
แต่ anti หมด skill แล้วนะตอนนี้
มันนี่สิ เวลาล่าเหยื่อแล้ว
เรียบร้อยฮะ
ไม่ได้
คราวนี้จะไม่เจ็บแล้วนะครับ
เกมที่เท่าไหร่แล้ววะ
คือ
สี่ปะ
ประกาศ
สี่หรือห้านะ skill เกมนี้
ผู้ปกครองแห่งแอคเนียไม่มีวันพ่าย
นี่คือ
ก็ปีศูนย์แล้วโอเคอันนี้เจอคนทุกคน
แพ้
อ่าเกมที่สี่เนาะ
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
แค่นี้นะจิ๊บจิ๊บ
นี่คือ
มาที่เกมที่ห้ากันเลยฮะ
กล้าปลุกฉันเหรอ
นี่คือ
ไม่กลัวเลยสินะ
ประกาศสิทธิ์ของข้า
เจอเป็นทีมเวทอีกแล้วนะ เคาะไหมฮะ
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
อ่า
วันนี้คิวคุณเหรอครับ
โอเค ปราบไหมฮะเอ่อแอนตี้จะต้องตายนะตอนนี้
เป็นไป
เพราะว่า เขาใส่แหวนเด้งเลือดมานะ
ไม่ได้ ค่ะ
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
โอเคฮะเออแอนตี้ได้โล่จากรูดี้นะ เพราะเขาตายนะ buff เลยหาย
เตรียมตัวเรียบร้อย ข้าพร้อมแล้วไม่ใช่เล่นๆเลย
แอนตี้เล่น turn มาฮะ
ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
โต้ไหมฮะ เรียบร้อยฮะ
ไม่ได้
เริ่มกันเลยไหมครับ รายต่อไปล่ะ
ฉันจะมอบเคล็ดลับ
แต่ไอ้ skill ก็คงล้มแล้วฮะ
ให้เอง
เลือดเหลือหนึ่งกันแล้วเนาะทั้งคู่เลย
ถ้าต้องการแบบนั้น ฉันจะทำลายให้หมดเลย
เอาล่ะ ห้ามหลับนะการผ่าตัดเพิ่งจะเริ่มเอง
โอเค กีเดียนคอกับรูดี้ไปนะฮะ
นี่ไม่ใช่ทางของ
เรียบร้อยเนาะ
แค่นี้เนี่ยจิ๊บจิ๊บ
มาที่เกมที่หกกันเลยนอน
นี่คือ
กันเลยนะเกมที่หกเราขึ้น
ประกาศ
สี่พันสี่ กันเรียบร้อยแล้วเนาะ
นี่คือ ประกาศสิทธิ์ของข้า
โอ้คนนี้เคยขึ้น สี่พันเจ็ด เลยนะอ่ามันดูกันนะทีมเวทนะ
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
เขาเปิดมาก่อนนะ
น่ารำคาญ
วันนี้คิวคุณเหรอครับ
แจ็คปัดเร่ง turn ไปก่อนนะฮะโอเคเราเปิดสวยละ มันต้องมาลุ้นเลข turn เหมือนเมื่อก่อนนะเพราะเรามันไม่ใส่รูดี้แล้ว
ฉันจะปกป้องด้วย
โอ้ติดช็อตแฮะ
ของฉัน
ไม่เป็นไรฮะเราเร่ง turn มาแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวอะไรซัดกันได้เหมือนกัน
จงเกรงกลัว
โอเคกีเดียนซัด skill วนไหมฮะอันนี้ไม่สนป้องกันห้าสิบนะ โอ้แรงนะ
ช่วยบอกทางให้ที
เออ anti ฮะ
มุ่งไปข้างหน้า
ล้าง buff ให้เพื่อนนะ skill นี้
ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น เจ็บไหมล่ะ
เดี๋ยวเราแปลงหน้าฮะ
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็น
ถ้าต้องการแบบนี้
ยอนเฮียเร่ง turn มานะ fix damage ด้วยนะ skill นี้ fix สองหมื่นห้านะ skill นี้ ปาดฮะ
ข้าแค่จะพัก
โอเคล่วงไปหนึ่ง
เดี๋ยวก็กลับมา
กีเดียนนะเอาเวฟไป
เจ้าด้วย
ห้าม buff ด้วยนะ skill นี้
ที่ข้ามี
น่ารำคาญ
ไม่ติดนะดูจะสัญลักษณ์บนตัวหัว anti นะ
เป็นเวลาลอง ชั่วนิรันดร์
โอเคปาดไป
รอไป
เรียบร้อยฮะ
เริ่มกันเลยไหมครับ รายต่อไปล่ะ
เป็นไป
เรียบร้อยฮะ
ไม่ได้
อ่ะเกมที่หกนะเกมนี้
เอาละ ห้ามหลับนะการผ่าตัดเพิ่งจะเริ่มเอง
เป็นไป ไม่ได้
จงเผชิญหน้ากับขุมนรกในโลกหลังความตายซะเถอะ
นี่คือ ประกาศสิทธิ์ของข้า
โอเคเราไปต่อที่เกมที่เจ็ดกันนะ
กล้าปลุกฉันเหรอ
นี่คือ
ไม่กลัวเลยสินะ
ประกาศสิทธิ์ของข้า
โอเคเจอคนโยนสองเนาะ
ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้
นี่สิถึงจะเรียกว่าการล่า
อืมไปที่ปีที่แปดเนาะ
นี่คือ
บางครั้งดอกไม้ก็น่ากลัวเป็นธรรมดา
นี่คือ ประกาสิทธิ์ของข้า
โอเคฮะคนนี้ลูกไฟค่อนข้างเยอะกว่าผมมากนะโอ้โหผมยังไม่ถึงนะอันนี้
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์
เขาเปิดมาก่อนฮะ
ให้เอง ฉันจะมอบกู๊ดไนท์
โอ้ยอย่าซ้ำหมานะเดี๋ยวหมาผมเข้าหนึ่ง
ให้เอง
แย่แล้วอันนี้
ชัยชนะถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
หลายๆคนเขาเลยเปลี่ยนหมาเป็นแหวนเทิร์นนะพอโดนป่าตายอย่างเงี้ยนะ
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้ มัจจุราช จงมาจุติ
เดลโลนเร่งเร่งเทิร์นไหมฮะ
ข้าพร้อมแล้ว
เออแอนตี้เร่งสองเทิร์นนะ
ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ล้าง buff ไหมฮะ
เฮ้ย เขาเตรียมตัวเรียบร้อย ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
เริ่มกันเลยไหมครับ
โอเคหมอออก skill ล่างมาฮะ
รายต่อไปล่ะ
ตัว buff ขาดแค่หมานะเมื่อกี้
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์ให้เอง
แต่บาเอลสลับเลือดนะเพราะว่าไม่มีหมานะ
พลังมฤตยูเอ๋ยจงเปิดรอยแยก
แอบเสียดายนะ
แล้วกลืนเข้าไปเลย
เอาละ ห้ามหลับการ
ซัดไหมฮะเร่งเลือดเร่งเลือดมานะ
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์ให้เอง ข้าจะทำอาหารอันโอชะให้
บาเอลบนมาฮะ
ขอโทษ หัวหน้า
วันนี้คิวคุณเหรอครับ
เร่งเลือดมาอีกนิดนึงฮะถึงจะโดนจูดัสตัดไปก็ตามนะ
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์
เรียบร้อยตอนนี้
ให้เอง
แบบนี้เหรอ
สวยตรงหมาตายก่อนเนี่ยนะ
แต่มันเป็นเวลานอน ช่วยให้รัก
เรียบร้อยนะ ไปที่เกตที่เก้าเลยฮะ
นี่คือ
วันนี้
ประกาศสิทธิ์ของ
อ่าเจอทีมเวทอีกนะทีมเวทรัวๆนะ
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์ให้เอง
แถวนี้ ทีมไฟไม่ค่อยเห็นนะตรงแถวสามหกจะเห็นเยอะนะทีมไฟ
ให้เอง
ไม่ต้องออก skill ล่างสิจังหวะนี้ ออกเฟลไปแล้วหนึ่งฮะ
ถ้าต้องการแบบนั้น
เออยอนฮีเขาเร่ง turn มาฮะ
ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้
โต้ไปฮะ
วันนี้คิวคุณ
โอเคเร่ง turn มาแต่ยอนฮีเขาจะเอาเวกมานะ
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์
ปาดมาฮะ
ให้เอง อยากเล่นด้วยนะแต่มันเป็นเวลานอน ช่วยให้รัก
เขาไม่มีจุดดันนะทีมนี้ หมาผมล่วงมานะฮะ
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์ให้เอง
โอเคตอนนี้ออกไม่ค่อยสวยนะ ยังไม่ได้ทำ damage เลยนะ
เตรียมตัวเรียบร้อย
โอ้โหยอนฮีเขาออกสาม skill เลยฮะ
เงียบหน่อยได้ไหม
ตื่นเต้นดีครับ
ชีวิต
โต้หน่อยสิ
ลงตรงนี้
ฉันจะมอบกูดไนท์คิสให้เอง
เรียบร้อยฮะเดล
ลอง
โอเคครับโคเอาเวกมาฮะ skill นี้แรงมากฮะ
หลบให้ได้แล้วกัน สนุกเข้าไว้นะอีกเดี๋ยวมันก็จะมาแล้ว ความพินาศไง
ตอนนี้ก็คงแพ้เหมือนเดิมนะ
หยุดซะนี่ไม่ใช่ทางของ
เป็นไป
โอ้
ไม่ได้
ยังเร็วไม่พอ
มาเต้นกันเถอะมาเต้นด้วยกัน
แอบเสียดายนะ
ก่อเกิดสูงสวรรค์
ทำ damage ช้าไปหน่อย
นาเล่
เกมนี้เนาะ ถ้าทำ damage เร็วกว่านี้อาจจะมีโอกาสนะ เพราะทีมเราค่อนข้างทำ damage แรงนะแต่จังหวะด่วนนิดหน่อย
ในโลกหลังความ ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด
พายเอาเผามาก่อนนะจังหวะนี้
ร้องชั่วนิรันดร์
เริ่มกันเลยไหมครับ
จริงๆต้องตอนที่ออกล้างก่อนนะ หรือไม่ก็เล่น turn ของแจ็คก่อนก็ได้นะจังหวะนี้
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
จะบินขึ้นมาเหรอเลวไหล
โอ้โหฮะและกิจเขาออกล่างเล่น turn มานะ
ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้
เจอเหยื่อแล้วข้าจะไข
เราเล่น turn ไหมฮะออกเฟลอยู่นะตอนนี้
เตรียมใจแล้วหรือยัง
ไปเขาออก คิวสองมาฮะ
จงกลายเป็น
อาจจะ turn หน้าโดนเผาแน่นอน
ชีวิตของเจ้าลงตรงนี้ทำลายเขตแดน
เดลจะแปลงร่างฮะ
และอีกไม่
แต่เหมือนโค้ชใกล้ตายนะ
กลายเป็นความตาย
ธงแห่งชัยชนะที่โบกสะบัด
ตายไปสองฮะ
วันนี้คิวคุณเหรอครับ
แจ็คเล่น turn ไหมฮะ
ลองได้
ชีวิตของเจ้าลง
โอเคกวาดได้อยู่
ดูซะให้เต็มตา
และกิจฮะยิงอเวกมาฮะ
สวรรค์ตัวจริง
โอ้ช็อตสองเลยฮะ
ตลอดกาล
โอเคหมาเขาอึดอยู่นะ
ชีวิตของเจ้า
เรียบร้อยฮะตายไปแล้ว
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นความตาย
ต้องต้านช็อตเพิ่มเลยเนี่ย
ห้ามหลับการผ่าตัดเพิ่งจะเริ่มเอง ผมจะชำแหละให้เอง
ข้าบอกแล้วนี่ซ่อนตัวไปก็ไร้ประโยชน์
โอเคฮะ ก็จบไปที่สิบเกมเนาะ ก็แพ้สามฮะ ชนะห้าแล้วก็เจอ คนไม่ใส่ตัวอีกสองเกมเนาะ ก็ full damage ก็ค่อนข้างแรงใช้ได้ฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับชมคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณครับ